สวัสดีครับ มาพบกับเคล็ดลับดีๆจากนิเคอิอีกแล้วนะครับ ส่วนท่านไหนที่ อยากจะรู้เบื้องลึกเบื้องตื้นนะครับ หรือว่าแบบจะรู้แบบละเอียดเลยนะครับก็สามารถที่จะทักไลน์มาตรงนี้นะครับ มาเรียนกันนะฮะกับ ICU ครับ ทักไลน์มาตรงนี้ฮะ 089 3 ไม่มีฮะตรงนี้ นะครับ 308 9061 นะครับไลน์นะฮะ ทักมาแล้วก็มาเรียนกันครับปกติจะเปิดทุกวันเสาร์นะฮะ สองทุ่มครึ่งก็ทักมาแล้วกันเนาะ นี่นะฮะ มา นิเคอิครับ <coughs> ที่ให้สังเกตครั้งที่แล้ว ก็ให้การ เข้ามาดูเยอะนะครับ แล้วก็เอาไปใช้ได้ดีนะฮะแต่ว่าครั้งนี้มีข้อสังเกตอีกแล้วครับ ก็เอาไปใช้แล้วกันเนาะ เมื่อวันที่เดี๋ยวให้ดูตรงนี้ก่อนก็ได้ครับ <coughs> ให้ดูผลนะฮะ เมื่อวันที่ 21 ครับ 21 สิงหานะฮะ นิเคอินี่นะฮะตอนเช้า นี่ครับ ตองนะฮะ 88812 ตองแล้วยังไงฮะผมจะบอกวิธีการนะครับว่า ถ้าเจอนิเคอิเฉพาะนิเคอินะอันอื่นไม่แน่ใจนะครับ ถ้าเจอตองนะฮะ คุณควรจะเล่นเบิ้ลไปอีก 2 วันติดนะครับเฉพาะนิเคอินะครับทั้งเช้าทั้งบ่ายเลยฮะดูฮะ ตอง8นะครับช่วงบ่ายมาครับ88นะฮะ พรุ่งนี้สมมุตินะครับวันนี้21 22ครับคุณต้องเล่นไปอีกนะครับแต่มันไม่โดนเนาะก็เล่นไปอีก1วันครับนี่นะฮะ2วันนะฮะเห็นไหมฮะ99แล้วก็55ยังมาแถมพ่วงอีกนะครับ33เห็นไหมฮะ99 55 33นี่ก็คือเคล็ดลับดีๆครับลองไปใช้ดูแล้วกันเนาะหุ้นอื่นก็ลองไปประยุกต์ใช้ดูแล้วกันนะครับนี่นะฮะนิเคอิ เดี๋ยวมีอะไรดีๆจะมาบอกอยู่นะครับสำหรับนิเคอิแล้วก็ห้างเสงนะครับวันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะฮะอย่าลืมนะครับตามไป2วันนะถ้ามันตองนะครับตามนี้นะอ้าวอย่าลืมนะครับไลน์นะฮะอีกครั้งหนึ่งนะ เข้ามาอยู่ด้วยกันครับเราจะได้ มีความรู้นะฮะ นะจะได้มีความรู้ครบทุกหุ้นเลยนะครับสามารถที่จะคำนวณได้นะฮะฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับท่านไหนที่สนใจก็มาเรียนกันนะครับขอบคุณครับโชคดีเฮงๆทุกท่านสวัสดีครับ